สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ Channel Pro XD Gamer ค่ะ
อยู่ในเกม Minecraft นะคะผมเวอร์ชัน0.15.1 นะคะผม
เรามาจาก
เกือบลืมอีกแล้ว
Channel ตูนบี้นะคะและแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งคือ
โอเคครับ
ไอ้ค่ะ
ก็ สังเกตว่าทำไมเรามาอยู่ตรงนี้เหรอครับเพราะว่ากี้เผลอกดลบคลิปไปนะครับผม โดยไม่ได้ตั้งใจ
แต่ก็ดีเมื่อกี้แอบพูดคำหยาบไปนิดนึงเรา
เฮ้ยแต่ผมดูเหมือนว่าเราจะได้การพยายามหามานานรู้สึกว่าเราจะเจอ dungeon แล้วครับผม
ค่ะ คุณโป XD Gamer จะมา
แต่ท้องฟ้าก็มืดตึ๋มเอ้ย
ก็เปิดโหมดซอมบี้เลย
แบบ
เย้ มาลบซอมบี้กันนะคะ
โอเคครับ เราไม่ได้เอาทอสติดตัวมานะครับผม
เสียงรบกวนขออภัยนะคะ
ไอ้เนี่ยไอ้ จ๋า เฮ้ย ทำอะไรของเพื่อนกูอะ
โอเคครับ โอ้โหโคเต็มครับผม ได้เวลาขุด
ไปแล้ว
โอเคครับแล้วก็ขุดไม่ต้อง
เมื่อกี้ไปไล่เตะตูดเพื่อนมา
เพื่อนมันกวน
วันเปิ้ลนิดนึง
โอเคครับก็เป็น
ทำไมไม่ปักคอล่ะมองไม่เห็น
เพราะว่าไม่มีท็อตครับผม
อ้าว
ก็เลยมาขุดโคใช่ไหม
ใช่
เวลาเข้าถ้ำเราชอบหาทางออกไม่ค่อยเจอ
เหมือนกัน
เอา ท็อตไปเผาหมดแล้ว เอาโคไปเผาหมดแล้วผู้ผิด
เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Minecraft นะคะ
โอ้ น้องเขียว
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 เย้ น้องเขียวได้ทำการระเบิดเรียบร้อย เราอยากให้
แล้วก็ทำให้เราเสียหัวใจไปนิดหน่อย
คุณโปยดีเกมเมอร์นะคะเจอ
เราได้ท็อตมา20 อัน
เมื่อกี้ได้ยินว่าโป๊ย
เราอยากให้คุณโป XD Gamer นะคะ เจอกับNether Skeleton นะคะ
ไม่ครับเขาเรียกว่า Wither Skeleton ครับผม
เออว่ะ หลุดอีกแล้ว
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห เยอะมากค่ะไม่มีอะไรเลย
ไอ
มีแต่โค
dungeon เวน
เปลืองทอสมาก
ทุบท็อตกลับด้วย โอเคเราก็จะกลับบ้านเลยกันครับผมขอตัดมาตอนที่ถึงบ้านแล้วครับผมแป๊บหนึ่งครับ
เรา โอเคค่ะถึงบ้านแล้ว
โอเคนะครับเราก็กลับมากันอีกครั้งนะครับเราก็อยู่ที่บ้านแล้วครับผม
หลังจากที่เมื่อกี้หลงนิดหน่อย
ตอนนี้เสียงดังมากเลย
เพราะว่าเป็นเวลาของการเลิกเรียนนะคะ
ก็ต้องขออภัยครับผม แล้วก็ลำโคที่เราขุดมาได้นะครับ อ้าวเดี๋ยวนะ โคหาย
เล่นอะไรอ่ะ
แล้วก็โคมาเผา แล้วเนื้ออยู่ไหนอะไม่เจอไม่มีแล้วมั้ง
นี่ไงเมื่อกี้เห็นอยู่ ยังไง
ไม่เนื้อที่ยังไม่เผาดิ ไม่มีเนาะไม่มีโอเค เหลือแต่อ๋อนี่ไง3 อัน โอเคเราก็รอเผาไปครับผม
ระหว่างนี้อุ้ยเปิดโหมดซอมบี้ดิ
แล้วเราก็จะเปิดโหมดวันนี้เราจะเปิดโหมด hard นะครับผม
โอ้ เฮ้ยเจแปนทำไมไม่เอานี่มาเลยอ่ะเดี๋ยว ไม่มันต้องนี้ไปเลย
hardcore เลยเหรอครับ
สำหรับเจแปนนะคะ
ชุดเกราะอะไรกากๆกันนะครับผม
ไม่มีอะไรที่เจแปนทำไม่ได้ค่ะ
มาเดี๋ยววันนี้จะตายโชว์ให้ดูรอบหนึ่งนะครับผมตายโชว์
ทำได้อยู่แค่อย่างเดียวทำได้อยู่แค่อย่างเดียว
คือตาย
เย่
ตายโชว์ตายโชว์
ตายโชว์นะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะเจอซอมบี้แบบไหนบ้าง
น้อง โอ้ซอมบี้คุงแม่มดโอ้แม่มดข้างบน
โอ้ เริ่มมาก็เจอเลย โอ้ยต้องฆ่าแม่มดก่อนฆ่าแม่มดจะได้เอายาฮิวมา
เฮ้ยแต่ถ้าโอ้ไม่มันฆ่ายากอ่ะ
เคย แก
มันจะเพราะมัน
ถ้ามันปายาใส่เรานี่
เขาแบบว่า
จบเลย
เขาแบบไม่ชอบเลยตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมเวลาฆ่าแม่มดอะฆ่ายากมากแล้วแบบ
ตายแล้วแม่มดตายแล้ว
บางครั้งอะไม่ได้ยาเลยอะ
ใช่ไงอย่างครั้งเนี้ยไม่ได้ยาเลย ไม่ได้ยาเลยได้แต่ redstone
แต่ครั้งนี้ฆ่าง่ายนะ ฆ่าง่ายกว่าปกติ
ใช่
นี่ hardcore เนี่ย hardcore โอ้ยเสียงดังกันหมด ไม่มีตัวอะไรเกิดเลยเหรอ ไม่มีตัวอะไรเกิดเลยเหรอ
มันต้องมีสิ นี่เราเปิด hardcore เลยนะ
บางทีฉันอาจจะไปรอแกอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้
เออ อาจจะมารออยู่ที่บ้านแล้ว
นั่นไงเพื่อนเรามาหาแล้ว
ไหนคะ เย
ตื้อ้ตื้อ
แล้วก็เจอ spider ตรงนู้นนะคะ ตาแดงๆ แล้วก็เจอ skeleton ด้วย
มันกำลังว่ายน้ำข้ามฝั่งมาหาเรา
10 ศตวรรษต่อมา
อะ เจเป็นบอกว่ายน้ำมาหาก่อนแล้วกันแล้วค่อยฆ่าขี้เกียจลง
มาแล้ว
เออเราก็ไม่ชอบฆ่า monster ใต้น้ำนะ มันฆ่ายาก มันจะจม
ขึ้นมายูแมน
ยูแมน
เออ เราบอกหรือยังว่าเราจะอัดคลิปอะ
อย่าง
เออ โอเค บอกคลิปที่แล้ว โอเคค่ะสำหรับเรานะคะใน channel ตูนบี้ก็
โอ้โห โอ้โหมันเห็นไกลมาก
เราใน channel ตูนบี้นะคะ ก็จะลงคลิปคลิปแรกนะคะ เป็นคลิปเล่น Terraria กับเพื่อนนะคะ เป็นคลิปแนะนำตัวนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปแบบถ่ายเล่นนะคะ ถ่ายเล่นที่โรงเรียนไม่ก็cast เกมบ้างนะคะ
มาตันคุง
เอ้ยทำไมมันรู้สึกฆ่าง่ายจังเลย
มาบี้คุงบี้คุงอุ้ยมัน
นั่นสิ อุ้ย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 หมวก enchant หมวก enchant
หมวก โอ้โห knockback ด้วย
โอ้
สะท้อนกลับด้วย
เฮ้ยทำไมพูดคำหยาบใช้หน้าตัวเอง
ฮะพูดตอนไหน
บอกว่าชิบหายอ่ะ
ไม่ได้พูดเลย
พูด
ไม่ได้พูด ไม่ได้พูดเลย projectile เท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้ projectile
โปรเจกต์ตึง
6มั้ง
โปรเจกต์ตึง
เอาค่ะแดด เปิดสิโอเคจังหวะนี้นะก็ตกอยู่ในน้ำนะครับ
โอเค เมื่อกี้นะคะ ขออภัยที่พูดคำหยาบนะคะ
ไม่ได้พูด โอ้ย
เราเนี่ยแหละพูด อุ้ย skeleton
ระวัง
เราทำไมเรามีความรู้สึกว่าชอบ Wither skeleton มากกว่า
ชุดเกาะ แล้ว knockback นะเฟ้ย
เพราะว่า
เอ้ยไม่ใช่ knockback นี่เป็น projectile
projectile โปรเจกต์ตึง เราต้องจำง่ายๆว่าโปรเจกต์ตึง
กว่าจะถึงนี่ชาติหน้าตอนบ่ายๆครับ
เราว่าเราชอบ Wither Skeleton มากกว่า เพราะว่ามันเป็นดาบมันยิงเราไม่ได้อะ
แต่ว่ามันจะทำให้เราติดสถานะ winter นะครับผม ซึ่งทุกคนรู้กันดีว่าสถานะ winter คืออะไรครับผม ก็คือสถานะที่ทำให้หัวใจเป็นสีดำนะครับ มองไม่ได้ว่าเลือดเท่าไหร่
อ๋อ
ท้องฟ้าเริ่มสว่าง
เย้ monster ก็จะเริ่มไม่มีแล้วนะคะ
เฮ้ย น้องเขียว
โอ้ น้องบัว อ่ะน้องเขียว
โอ้น้องเขียวหยุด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 อย่ามาระเบิดแถวนี้ แย่
เย้โอเคค่ะ จบ part นี้ก่อนแล้วกันนะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์และ
รีบไปเก็บของเถอะ
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
กด subscribe ด้วย ฝากกด sub channel ซุนวี่ด้วยนะคะ เย้
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ